สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดคลิปด้วยของเล่นหลานๆนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชมการทำกระเป๋ากระจูดแถวหมู่บ้านนะคะ มารับชมกันเลยค่ะ อันนี้คือกระจูดนะคะ เราต้องเอามาตากแดดแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ มาถึงขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะคะ เพราะว่าเราตากแดดแห้งแล้วนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการรีด ให้ กระจูดนั้นแบนเรียบแล้วเอามา สานกระเป๋าต่อนะคะ
อืม มาเรนั่นนะ เออ
เราดึงก้นกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีแบบกระเป๋าแล้วก็เอามาใส่นะคะ แล้วก็สานต่อให้จนถึงขนาดที่เขาสั่งค่ะเพื่อนๆ อันนี้เพราะว่า สานเสร็จแล้วนะ แล้วก็จะมาเย็บปากมุมนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาตัดให้เรียบร้อย อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ขั้นตอนการ พับปากกระเป๋านะคะ แล้วก็ เขาจะใส่สายไปเลยนะคะอันนี้ใช้สายหวายนะคะเพื่อนๆ
เราต้องตัดออกลิ้นเลย
ทากาวก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาใส่สาย ทากาวและตากให้แห้งนะคะ เพราะว่าใส่สายเสร็จ ก็มา ลงเฮาให้ กระเป๋าสวยน่าใช้นะคะ อันนี้เป็นสินค้า ในหมู่บ้านที่ บ้านเกิดของตัวเองนะคะ หมู่ 5 ตำบลเกรง อำเภอชะอวดนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าตาเสร็จนะคะ ก็ต้องไปตากแดดให้แห้ง และถ้าใครจะใส่ซับในก็จะมีใส่ซับในอีกทีนึงนะคะ
ทีแล้วก็เพิ่งจูดื้อ ว่าตีซ่าน ขึ้น
อันนี้ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ เพื่อนๆมีหลายแบบ ให้เลือกเลยค่ะ ก็ติดตามในเพจน้องเขาได้เลยนะคะ ตัวเองจะขึ้นไว้นะคะเพจ กระจูดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความโชคดีตลอดไปนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ